สภาพอากาศเจาะลึกในบ้านเรานะคะช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้กันหน่อยนะคะจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติซึ่งออกมาเตือนนะคะว่า 18 ถึง 25 พฤษภาคมนี้นะคะจะมีจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ที่ต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักถึงหนักมากและอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ทีนี้พื้นที่เฝ้าระวังอยู่ตรงไหนบ้างนะคะและไทยเราเองมีความพร้อมในการรับมือเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนไปติดตามกันได้ในช่วงไปตามเกมค่ะ
สทนช.ประกาศเตือนนะครับว่าตั้งแต่วันที่ 18 แล้วก็ลากยาวไปถึงวันที่ 25 เดือนนี้ หลายพื้นที่ของไทยนะครับยกตัวอย่างเช่นพื้นที่ทางภาคเหนือ ตะวันตก ตะวันออกและภาคใต้นั้น มีโอกาสนะครับว่าจะเจอกับฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องก่อให้เกิดน้ำท่วม ทีนี้ครับพอเราพูดถึงน้ำท่วมแล้วหลายคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าทำไมเมืองไทยน้ำจึงท่วมอย่างต่อเนื่อง และหลังจากนี้เราเองจะมีวิธีการที่จะป้องกันรับมือแค่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ผมจะพาไปพูดคุยเจาะลึกร่วมกันกับนายไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสทนช.ครับ
มีพายุไซโคลนนะครับคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นที่อ่าวเบงกอลนะครับซึ่งพายุตัวนี้ก็จะมีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยจะทำให้ฝนตกหนักในบางพื้นที่ของประเทศไทยโดยเฉพาะภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปถึงจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีภาคเหนือบางส่วนนะครับแล้วก็มีภาคตะวันออกแล้วก็จะมีภาคกลางนะครับในบางจุดซึ่งตรงจุดนี้เราคาดว่าน่าจะมีฝนเริ่มตกหนักตั้งแต่วันที่ 18 19 เป็นต้นไปนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีความลาดเทสูงโดยเฉพาะพื้นที่เขตแนวปะทะนะครับเช่นจังหวัดพังงาอย่างเงี้ยนะครับจังหวัดระนองจังหวัดชุมพรหรือจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ เราพูดถึงน้ำท่วมเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่ได้ยินมาแล้วอย่างยาวนานประชาชนบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเจอแบบเนี้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกเหรอครับ
คือผมเรียนคุณเกมครับเนื่องจากเราตั้งอยู่ในภูมิประเทศที่ เราอยู่ในเขตมรสุม
มรสุม
นะครับมีฝนตกโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยในช่วงเดือนที่ฝนตกหนักๆนะครับไล่มาตั้งแต่เดือนตกหนักๆนะครับเดือนประมาณสิงหากันยาตุลาประมาณ
ครับ
70-80% ที่ฝนที่ตกจะตกช่วงนั้น
ครับ
แล้วสภาพภูมิประเทศในตอนบนของเราเนี่ยเราอยู่บนภูเขาสูงใช่ไหมครับตั้งแต่ปิงวังยมน่าน
ครับ
นะครับมาป่าสักมาด้านข้างมาจากเพชรบูรณ์อีกนะครับแล้วมาไหลเจอกันที่อยุธยาจากสแกกรังนะครับที่มาจากอุทัยนครสวรรค์ก็มาเจอกันที่
ครับ
ชัยนาทอีกเป็นมือเงี้ยครับแล้วก็อยู่ตรงเนี้ยเรามือเรามีหลุมไหมครับตรงเนี้ยครับนี่แหละครับเรานึกถึงอ่างทองอยุธยา
มี หลุมนี่คือภาคกลางถูกไหม
ใช่ครับผมภาคกลางเนี่ยครับที่เป็นที่น้ำท่วมอยู่เป็นประจำที่ผมเรียนนะครับว่าน้ำอ่ะเขาเดิมเนี่ยเขาก็ท่วมอยู่นี้เป็นประจำตั้งแต่อดีตแต่เพียงแต่ว่าในอดีตเนี่ยคนในอดีตที่คนในพระนครศรีอยุธยาเดิมเนี่ยเขาก็จะใช้ชีวิตใช้บ้านปลูกบ้านเรือนหรืออะไรต่างๆหรือแม้ทั้งพาหนะที่เขาใช้ก็เป็นเรือ
เป็นอย่างนี้ อ๋อครับ
แต่พอเราปรับเรามีถนนเราปรับวิถีชีวิตอะไรต่างๆเนี่ย
ไปขวางทางน้ำ
เราก็ไปขวางทางน้ำเราก็ไป ทำถนนขวางนะครับทำคันกั้นน้ำบีบไม่ให้น้ำที่ไหลออกด้านข้างแต่เราจะทำอย่างไรครับว่าเราจะควบคุมหรือเราจะบริหารจัดการยังไงดีกว่าถ้าเราคิดจะควบคุมธรรมชาติเนี่ยเราอาจจะต้องแพ้กับธรรมชาติแต่ถ้าเราคิดว่าเราจะอยู่กับเขาเราจะเรียนรู้พฤติกรรมเขาเราจะทำอย่างไรที่จะปรับตัวเราให้เข้ากับเขาเนี่ยเราจะมีความสุขเราก็ต้อง
อ๋อ
มีการระบายน้ำในบางจุดหรือเพิ่มช่องทางซึ่งวิธีการที่เราจะทำก็คือสร้างที่บายพาสหรือคลองบายพาสเราทำบายพาสจากแม่น้ำยมมาแม่น้ำน่านนะครับเราทำในเรื่องของคลองระบายตัดในบางพื้นที่เช่นที่จันทบุรีนะครับที่ชุมพรที่นครศรีธรรมราชที่หาดใหญ่พวกนี้ครับก็จะเป็นการจัดการในเรื่องของการเพิ่มช่องทางในการระบายน้ำ
อืม
หรือบางแห่งนะครับอย่างเช่นที่เมื่อวานนี้ผมไปครม.สัญจรที่เพชรบุรีเนี่ยก็จะมีคันกั้นน้ำนะครับสองข้างทางเพื่อสองข้างตลิ่งนะครับเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยล้นข้ามไปนะในการจัดการน้ำท่วมในช่วง
ครับ
3-4 เดือนที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันจะต้องมีหลากหลายวิธีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภูมิประเทศของแต่ละแห่งด้วยครับผม
อ๋อ เราจะให้คะแนนนะครับสำหรับการเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยมองว่าเมืองไทยเนี่ยถือว่ารับมือได้ประมาณกี่คะแนนเต็ม10
ผมได้สักประมาณสัก 70 กว่าเปอร์เซ็นต์
70 กว่าเปอร์เซ็นต์
แต่เราต้องเรียนว่าเรามีข้อจำกัดในหลายอย่างในเรื่องการสร้างเขื่อน
อาๆครับ
ในบางพื้นที่การต่อต้านหรือแม้กระทั่งเรื่องการที่จะใช้ประโยชน์ที่ดินโดยเฉพาะถ้าเราจะทำในพื้นที่ราบที่อาจจะเป็นฝัดเพลนหรืออาจจะเป็นเรื่องของคลองระบายน้ำเราไม่สามารถที่จะทำได้
แล้วตอนนี้เรามีแผนที่จะสร้างเขื่อนเพิ่มไหมครับหรือว่าสร้างคลองเพิ่มไหมเพื่อนำมาเก็บน้ำหรือว่าระบายน้ำรับน้ำเหล่าเนี้ย
คือมีแผนอยู่แต่ตอนนี้เรากำลังศึกษานะครับเช่นคลองชัยนาทป่าสักที่เรารับน้ำมาจากเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเราจะมีโครงการป่าสักอ่าวไทย
อืม
ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะผู้ชำนาญการสิ่งแวดล้อมอยู่ซึ่งตรงจุดนี้ถ้าเราสามารถเหมือนทำเจ้าพระยา2ได้อีกสักเส้นหนึ่ง
ครับ อืม
มันก็จะทำให้มีการระบายน้ำเพิ่มจากแม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่อ่าวไทยได้เพิ่มมากขึ้นนะครับหรือเรากำลังทำ ที่ชัยภูมินี้คลองเลี่ยงเมืองอะไรต่างๆ
ครับ
บางเมืองเราก็เริ่มเราไม่ใช่เราเริ่มทำเราทำอยู่
ทำมาอยู่แล้วอา
แต่บางเมืองเนี่ยเราไปทำเนี่ยก็มีกระแสต่อต้านบ้างหรืออะไรต่างๆอย่างเช่นลุ่มน้ำท่าจีนเนี่ยแถวเขตนครปฐมเขตสมุทรสาครเนี่ยแม่น้ำคดเคี้ยวไปมาเหมือนกระเพาะหมูไหลกระเพาะมากนะครับ
ครับ เออ ครับครับ
มันทำให้เวลาน้ำมันลงไปจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไปทางสุพรรณบุรีลงไปนครปฐมลงไปบางเลนเนี่ยน้ำมันไหลระบายดึงได้ช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยลำน้ำสายหลักก็จะมาทางสายเจ้าพระยาเป็นหลัก
การสร้างเขื่อนหรือว่าการสร้างคลองต่างๆเนี่ยคือมันต้องขึ้นอยู่กับจุดว่าสามารถทำได้หรือไม่ธรรมชาติเนี่ยอนุญาตเราหรือเปล่านะคือบางครั้งมันทำไม่ได้อะเพราะว่าด้วยหน้างานมันทำไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วที่เหลือ30เนี่ยคือเราควรจะต้องทำยังไงต่อมันถึงจะได้ครบเต็ม100%
คือผมยังมองเรื่องการจัดการที่ไม่ใช้โครงสร้างนะคุณเกมเพราะบางครั้งเนี่ยเราต้องยอมรับว่าน้ำท่วมในข้อเท็จจริงมันก็มีประโยชน์
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ทำให้ระบบนิเวศมันกลับคืนมา
ครับ
ทำให้การเติมน้ำใต้ดินมันดีขึ้น
อือฮึ
ทำให้ในเรื่องของการที่จะ flushing เรื่องของสิ่งที่เป็นปฏิกูลหรืออะไรต่างๆออกไปสู่ทะเล หรือบางครั้งต้องเรียนนะครับว่าการที่เราไม่มีน้ำท่วมเลยเนี่ยไอ้ปุ๋ยหรืออะไรต่างๆที่มันเคยกระจายตัวเนี่ยมันก็ขาดการสมบูรณ์ในดีมีเสียในเสียไม่ดีทุกเรื่องนะคุณเกม
อืมอืมอืม อ๋อ โอเคก็โอเคเราก็ต้องป้องกันว่าจะท่วมอย่างไรที่ไม่ให้มันสร้างความเสียหายเยอะถูกไหม
ใช่ใช่ครับมันเหมือนที่บอกว่าใช้มาตรการสิ่งก่อสร้างกับมาตรการที่ไม่ใช้สิ่งก่อสร้างสิ่งที่ผมเน้นเลยนะครับตอนนี้คือเราจะต้องเป็นใช้
ครับ
nature based solution คือสิ่งที่ไม่ใช้สิ่งก่อสร้างเราจะปรับตัวอยู่ยังไงเราจะปรับบ้านเรายังไงเราจะปรับวิถีชีวิตเรายังไงเพื่อที่จะรองรับสภาพนี้
ครับ
เป็นไปได้ยากมากนะครับในการที่เราจะไปหาที่จะสร้างเขื่อนแล้วเก็บน้ำได้มากๆ 50% ตามที่ผมบอกครับ
อืม
หรือบางครั้งเนี่ยไอ้น้ำที่ท่วมเนี่ยบางครั้งก็เป็นประโยชน์นะครับในการที่จะ
อืม
flushing ในการที่จะเติมระบบน้ำใต้ดินหรือการที่จะทำสู่ระบบเรื่องของปากแม่น้ำ
ครับ
ได้คืนกลับสู่สภาพเดิมอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้นะครับเราจำเป็นยังไงเราจะต้องอยู่กับเขาเราจะต้องปรับตัวยังไงเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
และที่สำคัญที่สุดที่ผมเรียนนะครับว่าระบบเตือนภัยที่เป็นล่วงหน้าที่มีประสิทธิภาพนะครับการเผชิญเหตุที่ดีเนี่ยจะทำให้เราพูดตรงครับเหมือนเรามีความสุขที่จะอยู่กับน้ำ
พูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือว่าเราเองก็อาจที่จะไม่สามารถที่จะบอกว่าเฮ้ยต่อไปเนี่ยน้ำอย่าท่วมเมืองไทยเนี่ยมันทำไม่ได้ถูกไหมคือยังไงมันก็จะท่วมอ่ะเพราะว่าด้วยธรรมชาติของมัน
เหมือนที่เรียนคุณเกมครับยิ่งตอนวันนี้เราเห็นสภาพเรื่องของ MJO นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอลนิโยรานิญา
MJO ลานิญา
ฝนที่ตกเนี่ยเขาไม่ได้เตือนเขาไม่ได้บอกเราล่วงหน้าเฮ้ยวันนี้จะตกที่นี่วันนี้จะตกที่นี่วันนี้คุณตกเท่านี้พอนะมันเป็นธรรมชาติครับเรื่องของ
เออ อืม
climate change เรื่องของแรงต่างเพราะนั้นเนี่ยเรา ต้องจัดบริหารจัดการในเรื่องของการเตือนภัยการเผชิญเหตุให้มีประสิทธิภาพ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดรายการสดและวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ